เอาละครับในค่ำคืนนี้นะครับโอกาสพิเศษสำหรับคนพิเศษนะครับ ในโอกาสครบรอบวันเกิด สามสิบเก้า ปีพี่เวียสกุลวัฒนารถนะ ดาราชัดๆเลยนะครับนะ
พี่เวียเข้ามา
วันนี้นะเราได้มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษกันนะครับ
ดูเพื่อน
birthday birthday
เขาก็มาสี่ห้าคนแล้วมาลุมเราคนเดียวอ่ะ
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น
มาลุมเราคนเดียวอ่ะ
อุบลน้องแนน
โอ้ยเสียงกันเลยเนาะ
สาวแอนคนกาฬสินธุ์
นานมาลงกาฬสินธุ์เนี่ย
เมืองเลยน้องเอิญ
คนกาฬสินธุ์ดูนะ
อำนาจเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกฐิน น้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกลสาวมนน้องคา สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬโคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอันอันน้องบัวลำพู คิดฮอดทุกคนถึงดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่
เสียงดี
บ่ได้โทรหา
เกินมนุษย์เพื่อนใครเนี่ยเพื่อนใคร
บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาหาสู่
น้าเสือ เพื่อนเพื่อนน้าเสือเนี่ยไม่ธรรมดาเพื่อนน้องเสือไม่ธรรมดาจริง
ยังอยู่ในใจ เสมอ
ต้องเจอติ๊กกิโลเลย
สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอ่ำสาวบุรีรัมย์คนนางรองคือจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงามทุกน้ำจำได้เสมอ ถึงงานพลากใจ อดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน คือทอดทุกคนนั่นแหละเด้อมื้อนี้ก็ได
ไม่ต้องหนาเสียงเจ้าเลยนะ
้ ได้มาพอกันมื้อนี้ก็ได้ก็เป็นโอกาสที่ดีเนาะครับเนาะเฮ้
เออ
ย
วันเกิดน้องอัตพล
ขอให้มีความสุขหลายๆพี่น้องเฮาสุขุสุคน
อาตพล
เสี่ยวเฮาสุขุสุคนมื้อนี้เจ้าของมันเกิดพร้อมแต่ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับเด้อ คิดฮอดทุกคนถึงดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอ่ำสาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอศรีสะเกษน้องงามทุกน้ำจำได้เสมอถึงงานพลากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกค
โอ้
น
ยอยากฟังเสียงนิคม
ถึงงานพลากใจอดเจอแต่คู่แน่เด้อ คิดฮอดทุกคน
อีทอด ไอ้ทุกคนหรือสู้คนนะ
อ่าทุกคนทุกคน
ทุกคนนะ
เอ
มันมีสู้คนกับทุกคนนี่แหละ
อ เออคือนอนทุกคนนั่นแหละเด้อพี่น้องเขาเนาะ
ทุกคนใช่ไหม ว่า
ม่วนๆแบบเดียวกันเนาะนะครับคืนนี้เนาะขอให้มีความสุขหลายๆโดยเฉพาะเจ้าของวันเกิดนะครับเด้อมีความสุขหลายๆสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้
โอ้สาธุสาธุ
อ